พระครูบาบุญชุ่มไม่ฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิดเป็นที่รู้กันว่าครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรไม่ฉันเนื้อสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดทุกประเภทไม่ว่าจะมีสรีระเล็กหรือใหญ่ซึ่งการไม่ฉันเนื้อสัตว์ดังกล่าวนั้นท่านได้ปรารภไว้หลายครั้งว่าท่านไม่ทานเนื้อสัตว์ตั้งแต่เป็นเด็กแต่ก็มีเรื่องที่พูดถึงท่านว่าท่านอยากเด่นอยากดังเพื่อให้ศรัทธาญาติโยมจะมาเลื่อมใสหรือเปล่าในข้อนี้ท่านได้กล่าวไว้ในการเล่าอัตตชีวิตประวัติของท่านว่าเหตุที่ฉันเนื้อสัตว์ไม่ได้ไม่ใช่ว่าอาตมาอยากดังหรือมีเมตตาแก่สัตว์แต่ทั้งนี้เป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาท่านไม่สามารถจะรับประทานเนื้อสัตว์ได้เรียกว่าเบื่อเนื้อสัตว์ทุกชนิดคำว่าเบื่อในที่นี้คือแพ้แสลงคือทุกครั้งที่ได้กลิ่นเนื้อสัตว์จะเหม็นและเวียนศีรษะยิ่งถ้าได้กลิ่นมากจะทำให้เป็นลมชักนี่คือสาเหตุที่ไม่อาจฉันเนื้อสัตว์ได้ของพระครูบาบุญชุ่ม